สุขธรรมะสวัสดีทุกท่านเนาะ ก็พบกันหลังจากทำวัตรสวดมนต์เย็นเสร็จนะ ก็บรรยากาศยามค่ำตอนเย็นนะ ยังไม่มืดเท่าไหร่ บรรยากาศร่มรื่น เย็นชื่นเย็นเนาะ หลังจากที่ฝนตก เพราะว่าช่วงนี้ช่วงฤดูฝน อากาศฝนตกก็นำมาซึ่งความชุ่มชื่น ชุ่มใจ ชุ่มจิต ชุ่มชีวิตนะ กับท่านสาธุชนทั้งหลายที่มีสติที่ปรารภธรรม เพียรประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม มีศีล มีสมาธิ มีปัญญา ที่ครองตัว รักษาตัว รักษาตน รักษาจิต รักษาใจ ให้อยู่ในกรอบของคุณงามความดี อยู่ในกรอบของศีลธรรม ก็ธรรมย่อมเจริญกับผู้ที่มีสติทุกเมื่อ กับผู้ที่ไม่ประมาท ความดีงามนะ ความดีงามที่เราท่านทั้งหลายได้ทำก็จะบังเกิดมี ถ้าเราทำพูดคิดอย่างมีสติ อย่างมีสตินะทุกท่าน ดังนั้นในส่วนของวันนี้ก็เป็นวันโกน วันขึ้น 14 ค่ำเดือน 10 เนาะ วันพรุ่งนี้เป็นวันพระ วันธรรมสวนะ ก็ขอเชิญชวนญาติโยมพุทธบริษัทพุทธศาสนิกชน ทำบุญวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 เป็นวันสารทน้อย สารทลาว ซึ่งเป็นวันที่ลูกหลานจะได้ทำบุญอุทิศให้กับบรรพบุรุษกับเปตชนที่ล่วงลับไปด้วยความรำลึกนึกถึงด้วยความกตัญญูรู้คุณก็เลยเนาะ ก็ถึงวันเดือน 10 นะ ถึงเทศกาลเดือน 10 นะ ก็ลูกหลานก็จะทำบุญอุทิศ เรียกว่าทำบุญบังสุกุล ทำบุญอุทิศให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไป ก็เตรียมวัตถุสิ่งของ ขนมนมเนยข้าวปลาอาหารข้าวยาปลาปิ้ง เอามาทำบุญกันเนื่องในวันพระใหญ่ ในวันพระใหญ่ ดังนั้นนะ ก็ช่วงนี้ก็ช่วงเทศกาลเดือน 10 ก็เราท่านทั้งหลายก็ทำบุญนะว่าวันสารทเดือน 10 ก็เป็นว่าเดือนแห่งความกตัญญู สารทแห่งความกตัญญู ซึ่งโดยเฉพาะประเพณีเช่นนี้นะ ช่วงเทศกาลเดือน 10 ชาวอำเภอขุขันธ์ และก็หลายพื้นที่หลายจังหวัดนะ ก็จะทำบุญสารทเดือน 10 นะ ในส่วนของภาคอีสานก็จะมีเนาะ ทำบุญเดือน 10 นะ ก็คือจังหวัดศรีสะเกษ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดสุรินทร์ ในส่วนของภาคใต้นะ ก็จะมีบุญนะ ประเพณีบุญเดือน 10 มีการทำบุญชิงเปรตกันนะ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนของความ กตัญญูรู้คุณของบิดามารดา ผู้ล่วงลับไป เราในฐานะที่เป็นคนที่มีพ่อมีแม่มีครูบาอาจารย์ที่ยังมีชีวิตมีลมหายใจอยู่ โอกาสสร้างบุญสร้างกุศลโอกาสตอบแทนของเรา ก็เราทำได้อยู่ในฐานะที่เป็นมนุษย์ที่ มีจิตใจสูงที่มีคุณธรรมที่มีศีลธรรม ที่จะต้องรู้คุณของครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะก็ ช่วงเทศกาล บุญศาสตร์เดือน 10นะก็หลายที่หลายแห่ง ก็จะทำบุญพลีกรรมนะเตรียมขนมนมเนยข้าวปลายาข้าวยาปลาปิ้ง ทำบุญอุทิศถึงพ่อถึงแม่ถึงปู่ย่าตายาย ที่ล่วงลับไปด้วยใจ ด้วยแรงความกตัญญูเหมือนกับท่านทั้งหลาย ที่ได้นำอัฐิ ที่บรรจุไว้ใน เจดีย์ก็ลูกหลานที่มี ความกตัญญูรู้คุณก็จะมาทำบุญอุทิศ ถึงปู่ย่าตายายถึงพ่อแม่ที่ล่วงลับไปนะก็นิมนต์พระชักบังสกุลบ้างนิมนต์พระสวด ทำบุญอุทิศไปให้บ้างนะก็เป็นการเนาะ ทำบุญอุทิศถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไป ด้วยใจด้วยแรงกตัญญูกตเวทีนะท่านทั้งหลาย ในส่วนนี้นะก็ ถือว่านะ บุญเดือน 10เป็นบุญแห่งความกตัญญูว่าแล้วก็เชื่อตามคติ ตามแบบของพระเจ้าพิมพิสาร ที่ทำบุญอุทิศ ให้ กับเปตชนที่ล่วงลับไปนะ ที่เคยทำกรรมชั่วในสมัยอดีต กัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะก็ ยุคสมัยของพระพุทธเจ้าของเราก็ เปรตที่เป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารก็มาทำเสียงอึกทึกครึกโครมที่พระราชวังกรุง ราชคฤห์นะราชคฤห์ ทำให้พระเจ้าพิมพิสารก็ได้นำสิ่งที่เกิดนั้นไปกราบทูลของพุทธไป ทูลถามกับพระพุทธองค์พระพุทธองค์ก็ บอกว่าเสียงที่ได้ยินนั้นคือเสียงของญาติของพระองค์ ในสมัยอดีตชาติได้ทำกรรมชั่วแล้วก็ตายไปก็เป็นเปรต ก็เลยนะเมื่อเกิดในยุคสมัยของพระองค์ ก็จะทำบุญอุทิศไปให้แล้วก็ญาติทั้งนั้นญาติทั้งหลายที่รับทรมานทรกรรมข้ามภพข้ามชาติข้ามพุทธันดร ก็จะได้หลุดพ้นจากกรรมชั่วที่ตนเองได้ทำไว้ก็เลยทำให้ พระเจ้าพิมพิสารได้ทำบุญอุทิศ ถึงญาติที่ล่วงลับไปนะซึ่ง ในส่วนนี้เนาะก็ชาวอำเภอขุขันธ์ ก็ที่เป็นประเพณีที่เป็นหน้าเป็นตา ก็คือบุญศาสตร์เดือน 10ก็จะมีการ แซน ขบวนแห่เนาะ เครื่องเซ่นสรวงบรรพบุรุษ และก็ประกวดขบวนรำ ขบวนแห่ และก็การประดับตกแต่งสถานที่ มีแสดงสีเสียง มีดนตรีการเล่นนะ ก็จะมีขึ้น และก็ตามหมู่บ้าน ก็หลังจากนั้นก็จะเป็นประเพณีเซ่นสรวงดวงวิญญาณบรรพบุรุษนะ ในวันถัดมานะ ในวันแรม 14 ค่ำ 15 ค่ำนะทุกท่าน ในส่วนนี้ก็เป็นนะ การทำบุญเพื่ออุทิศกัลปนาผลบุญกุศล เพื่อแสดงความจงรักภักดี เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา ต่อปิยชน ต่อบรรพบุรุษ ต่อดวงตาที่ล่วงลับไปด้วยใจกตัญญูนะ ก็มีประเพณีที่จัดขึ้นหลายที่หลายแห่งนะ ก็เป็นการบ่งบอกให้เราทั้งหลายนั้น ให้เป็นผู้รู้คุณของบิดามารดาที่ล่วงลับไปนะ ด้วยใจรักด้วยใจกตัญญูนะ ผู้ที่ใคร่ต่อความกตัญญู ใคร่ต่อการทำบุญที่มีความกตัญญูกตเวทีนั้นคือบุคคลที่มีแต่ความเจริญ มีแต่ความเจริญ มีแต่ความก้าวหน้า มีแต่ความสำเร็จในชีวิต ถ้าคนเราท่านทั้งหลายมีความกตัญญูกตเวที รู้คุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ ก็จะมีความเจริญและมีความก้าวหน้า มีความสำเร็จในชีวิต ดังนั้นในส่วนนี้นะ ก็พบท่านทั้งหลายหลังจากทำวัตรสวดมนต์ไว้เพียงเท่านี้นะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทาง YouTube Wat Salaonakok ก็จะเป็นการอนุโมทนาอย่างยิ่ง สำหรับช่วงนี้ก็ขอจบพบกันเพียงแค่นี้ก่อนนะ ทุกท่านขอเจริญพร